พอเลิกแล้วก็กลับไปเล่นไม่ได้แล้ว รู้สึกทรมาน
คำอ่ะ
มันกินเวลาเกินไปเหี้ย
เออ เออ คือมึงจะเลิกปุ๊บมึงเลิกไม่ได้มึงต้องกลับบ้านก่อนเนี่ย
จะออกไปไหนมาไหน <laughs>
ไม่งั้นพอเกิดมาใหม่แล้วกลับบ้านลำบากไม่มีรถ
Battle Royale.
ไปลงอะไรตรงนั้นนะ
Gas is approaching your position.
เออต้องที่สูบอยู่
Move to the safe zone.
เฮ้ยมันมีรถไฟสองขบวนแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
เออ
ลงไหมล่ะ
เอาไปอยู่ไหนมาเนี่ย ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
<laughs> ก็ครั้งล่าสุดที่เล่นก็นั่นแหละ ตั้งแต่มันอัปเดตใหม่อ่ะ
น้ำเขียวปีอ่ะ
เออแม่น้ำเขียวอะ
เออว่ะทำไมวะ
ลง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 ตรงลุงได้นะลุงเงินเยอะ
อ๋อมันเป็นเทศกาลของสหรัฐเออ เพิ่งยังดู
เทศกาล
TikTok วันนี้เลยเนี่ย
เทศกาลสีดิ
เออมันจะเอาสีเขียวลงในน้ำอะไรสักอย่างอ่ะ
เออเหรอ
เจออยู่ใน TikTok อยู่ ยังแม่งก็อัปเดตดีจังเลยนะไอเรื่องพวกเนี้ย
แม่ง
ไอเรื่องดีๆไม่ทำ
เอาไอ้เหี้ยติดต้นไม้สัตว์ตายเลย
Eliminate all targets in the AO.
โอ้ย
<laughs> นี่มึงเล่นทุกวันปะเนี่ย
กูละปวดหัว
ก็โดดติดต้นไม้กู
เล่นแรงเล่นแรงแรงไม่ต้อง แรงไม่ต้องโดดไอ้เหี้ยกัปตันไพ่ขาหักไอ้สัส
อ๋อ <laughs>
เหี้ย กัปตันไพ่โคตรอ่อนเลยเหี้ย โดดร่มไม่เป็นเนี่ย
นี่หัวหน้าทีมจริงไหมเนี่ย
หัวหน้าทีมไงไม่โดด แล้วเมื่อไหร่โซฟกูจะโชว์หน้าโชว์ตาเขาทีวะเนี่ย
เดี๋ยวก็มา แน่นอน
ไอตอนจบมีตัวขาขาดข้างซ้ายมานะ
เฮ้ยไม่ต้อง spoil ดิสัตว์ กูยังไม่ได้เล่นเลย
น่าจะเป็นตัวใหม่ ตัวขาขาดข้างซ้ายไม่รู้ชื่ออะไร
เนี่ยแล้วก็มา spoil กันอะโอ้ห่วย
ขาขาด
เฮ้ย มีคนขับมอเตอร์ไซค์ห้าง
ยิงไงยิงไง
ไหนอะ
มอไซค์ห้างอ่ะยิงไง
มันไปแล้ว
ไม่ยิงมันอะ
Hostiles dropping into the area.
มันอยู่ คนละที่ทางกับกูเลย
Watch the skies.
เอ้ย enemy soldier is coming
มันตายแล้วเหรอวะ มันตายเร็วจังอะ
ไปเอาแม่งนี้ไปเอาแม่งนี้นู่นนู่นนู่น
นี่ไงเนี่ย
Enemy marked.
เออคุณลองวิ่งไป
เนี่ยเพราะเราเล่นกันแบบนี้เลยเราเลยตายไง
โอ้โหไม่ทันว่ะ
Enemy UAV active.
ไกลเกินแล้ว
แม่งเปิด UAV ว่ะ เก็บนี่น่ะมนัส
Your squad mate has been designated the most wanted target. Protect them at all costs.
ก็ขอให้มานี่อ่ะโหดด้วยเป็นไง
ว่ากูอะของจริงไอสัตว์
เออ
<laughs>
ต้องอย่างงั้นดิวะ ยังมี แต่ ปืนก็ยังไม่มีนี่สู้ไม่ได้นะบอกเลย
กูมีแล้วปืน
ถ้ามีฟันในมันจะเก็บแบบโป่งๆ
อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวไปซื้อสไนก่อนเจ๊ทำไมมันรวยจังวะจังกูเพิ่งเห็นไอ้สัตว์ เอาอีกแยะโดนกูมี3ลำนะเนี่ย มีใครอยากแบ่งไปบ้างไหม
เอามาลำหนึ่ง
ไปซื้อปืนนี่มาไปคิดโดน
เอามาลำหนึ่ง
เฮ้ยมี4ลำแล้วตอนนี้ไอ้เชี่ยมันแจกโดนเนี่ย
เอาลำหนึ่ง
5ลำไอ้สัตว์เอ้ย
เอามา2ลำ
ไอ้เหี้ยโอ้โคตรเยอะเอามึงเอาไปให้หมดเลยมึงเอาไปให้หมด
เอานี้ไปเอานี้เอานี้ไปอันนี้แรก
เอาไปให้หมดเลย เอ้ยเอาโดรนมาวางโชว์วะ
โอเคโอเค
แคปหน่อยดิเออเอาโดรนมาวางโชว์ดิแคปดิ ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
205
Enemy precision airstrike.
8 8
Find cover.
เฮ้ย
มีแค่4ว่ะอ้าวไอสัตว์ไม่ใช่ละ
มี airstrike ว่ะ
แอร์ไตมันเพราะ ว่ากูเนี่ยแหละ
Positive ID on multiple strongholds.
มึงเอาโดรนเล่นดิ มึงเอาโดรนเล่น
Locations are marked on your tac map.
8 8 8
ออกไปดูดิ
ปิด ประตูไว้ด้วย
You're losing ground.
เออ ไอเชี่ยแม่ง
ไอ้มันอยู่ในตึกนี้ ไอ้เกมมันไปหามึงตัวหนึ่ง
เออไปก่อน ไปซื้อปืนแป๊บนึงกูไปซื้อปืนแป๊บนึง
เดินขึ้นบันไดไปแล้ว
ตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียว
เออมึงหน่วยเล่นโดรนไปมี4ลำหน่อย
กูเข้าไปหาแม่งข้างในเลย
ไหนมันขึ้นมายังมันขึ้นมายังมันขึ้นมายัง
เนี่ยมันอยู่ในเนี่ยมันอยู่บันไดบันไดบันได
ล้มล้ม
สวย
เฮ้ย
<laughs> มึงโดน <laughs> โดน spot เอ้ยมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
ผู้เล่น rank player
อยู่ข้างหลังข้างหลังตึกฝั่งนี้
ขึ้นมาเหรอ
โลภไงอยากได้คิงไง
นี่ไปปั๊มแล้วไปปั๊มแล้ว
แต่เจอ เอกูเข้าไปเป็นไง
spawn ปั๊ม
ร่วง
มึงโดนกู spot เดี๋ยวกูเล่นอีกมึงเปิดประตูให้กู ด้วยมันอยู่ในปั๊มตอนเนี้ย
Recon signal lost. Your team made it to the safe zone.
มันอยู่ในปั๊ม
หน่วยโดรนทำงานครับมันอยู่ในปั๊มตอนเนี้ยล่าสุดนะเดี๋ยวแป๊บนึง หายไปแล้ว เอ้ยอยู่ในปั๊มอยู่ในปั๊ม
ไอ้เหี้ยโดนโคตรเยอะ
ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำ
เอาเหี้ยจบ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
You kept your squad mate protected.
ไอ้เหี้ยคิงกูจบแล้ว
สะพานสะพานสะพาน
Contract complete.
จะเข้าตึกนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวเดียวนะ
ไปดิตัวเดียวเอง
คิงกูจบแล้วว่ะ
สะพานสะพานข้ามทางรถไฟ สะพานทางรถไฟ
ทันไหนวะอ๋อโอ้โหโคตรไกล
ข้ามไปยัง
ไปไม่ทัน
ไอเกมเห็นไอเกมเห็นมึงโผล่มาดิมันกำลังข้ามมันโดดลงน้ำมันโดดลงน้ำ อยู่ในน้ำ
ไอ้เหี้ยหน่วย
<laughs> ใต้สะพานใต้สะพานใต้สะพานโอเคนั่นแหละ
แม่งก็ไม่ยิงด้วยนะไอ้เหี้ย
มันอยู่ใต้สะพานด้วยกูมองไม่เห็นมันแล้วมันดำน้ำ
Battery depleted.
แล้วมันไม่คิดจะยิงเหรอ
Recon offline.
เดี๋ยวกูมีรถอีกอันหนึ่ง <laughs> รอแป๊บนึง <laughs> ไป
เร็วๆก่อนมันจะหาย
กูมีรถอีกอันหนึ่ง
ไอ้เหี้ย โดนโคตรเยอะ
<laughs> ไอ้มันมาฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้แล้วไอ้เกม ตรงนี้ตรงนี้มากูมากูใกล้มากู
ไหนวะ
ใต้สะพาน หายไปไหนวะ มันดำน้ำ เพราะมันหายวะ
ดำน้ำมันจะไม่เห็น
ไอ้นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
โอ้ยเชี่ย ไกลโคตร
Enemy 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 ว่ายน้ำ
มึงมาช่วยหน่อยดิ
enemy swimming
กำลังวิ่งไป
enemy swimming
ไอ้เหี้ย
กระโดดข้ามกำแพงแล้วเจอไอ้เกม
มันไกลว่ะ ลูกซองกูวิ่งช้าว่ะโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เนี่ยกู spot อยู่
นี่เชื่อกู
Recon battery depleted.
กูแก้แค้นให้
นั่นแหละ
ไม่ใช่กัปตันไทย กูอะ
Enemy UAV overhead.
กัปตันไพ่มันอ่อนว่ะอ่อนแอว่ะ
มาดะ เฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงมา นัดกูมีอันสุดท้ายอันสุดท้ายเจอโดดลงน้ำไปแล้ว
Your squad mate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment.
ตรงนั้นไหนวะ
โดดลงน้ำข้างหลังมึงอ่ะนี่มันว่ายน้ำอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนวะ
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำดำน้ำอยู่ เออนั่นแหละสวย
ไอสัตว์เก็บโดนมาอีกดิ
หมดแล้วโดน
Squad mate redeploying to the AO.
หมดแล้ว
ไอ้ลงนี้ได้เลยเกมของยังอยู่
โอ้กัปตันไพ่กูไม่แจ๋วเลยว่ะ มึงเอาโดรนไปกูเป็น
อ่อนโปรเปียกับตันไพ่
ต
ตั้งแต่โดดร่มเลย
ัวใช้ objective
มีร้านแต่โดดร่มนะกัปตันไพ่
Recon signal lost.
เอาเก็บศพมันเหรอ
เดี๋ยวกูเป็นคนเล่น object เอง
อ้าวเก็บปืนกู
เฮ้ย
กระสุนไม่มีแล้ว เฮ้ยมึงเอาปืนลูกซองมาหน่อยเป้เดี๋ยวกูซื้อให้
โห ตังค์อย่างเยอะ เฮ้ยไม่เอา
อ้าวไม่เก็บเวลเหรอ
เก็บ แป๊บหนึ่ง กู มึงดูถูกกูด้วยว่ะมึงคิดว่ากูไม่มีตังค์นี่หว่าเฮ้ย
ไม่ใช่ปืนกูแต่งครบนะลูกไฟ
มาแล้วมาแล้ว ไหนวะร้านค้าอยู่ไหนวะ
นู่นที่เดิมนู่นต้องกลับไปไปตั้งหลักตรงร้านค้าที่เดิมดีกว่าเพราะมันโล่งกูเล่น
นี่ไง
ปะ
สไนง่าย เอาตรงนี้เหรอ
ข้างในเมืองเนี่ย
Loadout drop headed your way.
โหลดดับมา ตรงเราเลย
ในเมืองลูกซองกูก็ได้ฉายแสงดิ
มาตรงเราเลย
เอาไปเนี่ยลูกซองเนี่ย
ตรงเราเลย ตรงเราเลย
เอามาเอามาเอามา
เอาซองมาเนี่ย ไหนวะมึงอะ
แต่กูต้องทิ้งอันนี้เหรอ
เชี่ยมึงจะเก็บไว้ทำมะเขือ
เฮ้ยโอ้โหปืน
ไปเก็บคิงอีกปะล่ะ
Gas is closing.
เราขาโหดอยู่แล้ว
Get to the new safe zone.
มึงโดนลูกซองพ่นไฟกูแน่
อะไรวะนะ
พร้อมกับตอร์ปิโดโบก
อุ้ยเฮีย
เสียงอะไรเอ่ย
ไอเกมโดนเหรอ
เสียงเหมือนมีคนยิง
เรียบร้อย
โอ้โห
ว่าเสียงเหมือนมีคนยิง เสียงเหมือนมีคนล้มว่ะกูว่า
มาแล้วมาแล้ว
กูกำลังวิ่งไปกูกำลังวิ่งไป
วิ่งมาแล้ว
มันตายแล้วมันล้มแล้ว
Motherfucker.
โอ้โหพ่นไฟ น้องกูช่วยเอง
ชุบไปชุบไปกูดูให้ เฮ้ยไป airdrop ไป
มันพิมพ์ไว้ปะวะ
แรงนะเนี่ยไอ้เหี้ยปืน
ไม่ไหวนะ
100 นัด
Take our money.
มันมีเสียงคนพูด
Guys, I see you.
เออโอ้โหเหี้ย
I see you across the street over there.
โคตรเยอะ
มากู เองเพื่อน
Yep, I just took a shot at you.
มันบอกว่าเย็บแล้ว
Come over here. Come on.
3 ตัว
Come up on the roof. Yeah, I see you, boy.
มันเห็นเรา มันเห็นเรา
ไอ้
All right.
มันเห็นกูเนี่ ยแหละ
Do you want to come? Do you want to come up?
ไอ้เชี่ยแต่ว่ามัน
You guys want to come up? No, no. They're in this building.
เต็มเลยว่ะคนอ่ะ
All right, you don't want 11 grand?
ที่ดาดฟ้าใช่ไหม
You don't want to team up?
เออดัดฟ้าหมดเลย เดี๋ยวกูยิงให้ร่วงไงไอ้
What the fuck?
เหี้ย what
Watch the other two.
Come on,
can come up come
Watch the other
friendly,
up เนี่ยเดี๋ยวมัน
two.
friendly.
โดนกูไอ้เหี้ย
Friendly.
Behind us.
เฟรนลี่เหี้ยอะไร
Wow. Dude, he's got on the roof, on the roof, on the roof, on the roof.
ว้า วว้าว
Starting to split. Stay sharp down there.
Friendly! Friendly, come on!
<laughs> กูอะสังคมโลก
I need launcher ammo.
ไอสัตว์
Hostile UAV in the area.
แป๊บนึงเพื่อนกูเติม เกาะก่อน
Advise you head to the safe zone now. You got a lot of ground to cover.
อุ้ย
อ้าวโดนอะไรอ่ะ
อุ้ย จากไหนวะ
โดน
อ๋ออีกตึกนึง
อ้าว อ้าว
แม่งเห็นกูเฉย
ก็ UAV มัน UAV หรือเปล่า
เปล่ามัน อยู่อีกตึกนึง โอ้ยไว้ด้วย
นี่เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวกูจะกลับไปด้วยลำแข้งตัวเองเพื่อน
แม่งมาซุ่มอยู่ในห้องไอ้เหี้ย
ดูน่าจะ ไอ้ ตึกใหญ่ก็มีคนนะ
Still never see it even when the current's on.
ตอนที่เปิด UAV อ้าว เอาโหลดเอาอ่ะ ไม่มีคน มันเห็นเรา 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 บอกตูเฮียตูเฮีย
โอ้กูโดนปืนพกยิงตาย
อ้าว เสียงเหมือนมีคนตาย
You took a beating. Back to base with you.
คนอ่อนอีกแล้ว
กูเป็นตัวใช้ object ไงกูเลยไม่ถนัดยิงเท่าไหร่
ไปข้างบนข้างบน ข้างในว่ะ ที่อยากได้ลูกซองกูคืนมาแล้วเนี่ยกูเปลี่ยนลูกซองดีไหมเนี่ย
อยู่ชั้นด่านฟ้าลูกซองอ่ะ
นี่โหลดเอา
อ๋อ
แต่กระสุนก็จะไม่มีดีวะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเสียง เอาไงดีวะ
เก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวยิงให้
เอาเลย อุ้ยเฮ้ยมันยิงกับทีมอื่นอยู่ยิงกับทีมอื่นอยู่
ไม่ ก็จะไม่มี ข้างบนนั่นไง
ไอ้ข้างบนมันเห็นมึงน่ะ
ไม่เห็นหรอก โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยมอต้า
แอด มอตาแล้ว
โอ้โอ้โอ้
มึงจะย่องกันทำไมเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว
มันลงมามันลงมา
อ๋อชั้นบนนี่หว่า
มันลงไงเพราะว่ามันโดน
อยู่ชั้นสองป่ะ
รู้แล้วมันรู้แล้วมันบอก people in the building แล้ว มันรู้แล้วว่าเราอยู่ อยากได้ลูกกระสุนนะ เหี้ยกระสุนกูน้อยว่ะ
ลูกกระปุ่นลูกกระปุ่น
กระสุนกูน้อยมาก
<laughs> ขึ้นไปเลยเออ
ไอ้เหี้ยมี8 นัดนะ
เจอแน่นอน ลงไปในร่องลงไปในปล่อง
เออนั่น
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมานัด
ไหนวะ
นัดยิงให้หน่อย
ข้างล่าง
นัดยิงให้หน่อยด่วนด่วนด่วนวิ่งเข้าไปแล้ว
เฮ้ยเฮียขึ้นไปเองได้ไงอ่ะ
โดนกูแน่โผล่มา
มึงลูกซองเดินชาร์จสองคนเลยมันตัวเดียว
นัดชุบหน่อย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ติดอะไรวะติดอะไรวะ
แป๊บนึงแล้วกูไม่มี กระสุนแล้วอ่ะ มีแต่ลูกซองปะไนอ่ะ
<laughs> ปืนไปโคตรเกรียน มาอีกแล้ว
เอ้ยไม่มีกระสุนทำไงดี
อ้าวชิบหาย เปลี่ยนปืนมันก่อนก็ได้เออ
ไม่มีเหมือนกัน ดักรอไหมดักรอไหม
นี่มันปืน <laughs> ปืนไหนกดไอดิ
ไปอยากได้เก็บกระสุน อ่ะ
กดไอดิ
Gas is closing in.
ไอ้เหี้ย
Relocating the safe zone.
กินพี่อะยากไอ้น้อง เนี่ย
Fire sale active.
เฮ้ยไหวว่ะ
ยา
Buy station prices have been reduced.
เดี๋ยวกูเอาไอ้นี่กูคืนมาก่อน
กูต้องการกระสุนมากเลยนะ
กูก็เช่นกัน
นั่นไงกระสุนมันก็วิ่งไปตึกหลังนี่มึงเห็นเปล่าบ้านกระสุนน่ะ
มันมีคนไง มันมีคนไง
ข้างบนยังมีตัวอยู่มั้ง รู้สึก
ต้องเอาว่ะต้องเอาว่ะ
เออ
ใจเรามาว่ะ
อยากรักก็ต้องเสี่ยงอ่ะ
เหมือนมีคนรอ คิดว่านะ
You've got gas moving in.
รอที่จะเกิดใหม่อ่ะ
พี่เกมแม่งยิงไป5ตัวแล้วอะโคตรเอาอะ
โหดปะล่ะ เล่นทุกวันนะ
<laughs>
กัปตันไพ่นะไม่งั้นจะเป็นกัปตันได้ไงวะ
มันไม่ใช่กัปตันมึงดูตัวมันดิ
เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันไปเอาอาบังขายโรตีมาจากไหนไม่รู้นะ
เอาไม่ใช่เหรอ <laughs>
เอ้ามึงดูหน้าเหมือนไอ้บังขายโรตีเลยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไปชูบก่อน
เออ
เดี๋ยวมีคนเหงา
ชุบ
เกือบเปิดซาวแพดแล้วไอ้เหี้ย
ชุบพาเนี่ยชุบน้องพาเนี่ย
พา
พาอะไรวะพาละ
อะไรวะ
พาละ
<laughs>
<laughs> กูเกือบเปิดซาวแพดแล้วนะ เดี๋ยว mark ให้ก็ได้ อย่างน้อยให้กู mark ให้ก็ยังดี
เออมันต้องงั้นเลย ต้องอย่างนั้น
ไป
Fire sale's over.
อ้าว
Adjusting prices.
ไม่ใช่ไม่ลดราคาแล้วว่ะ
มึงหมดแล้วไง flash sale มันหมดแล้วไง
เออ
มีเก็บเงินปลายทางเปล่าก็ไม่รู้ละ
เสียดายตังค์ แล้วไอ้เหี้ยปืนทั้งสองอันนี่วิ่งช้าทั้งคู่เลย
โอ้ยมันไม่มีร้านค้าอยู่แถวนี้เลย
เอ้ย
มึงต้องเอารถ
เกมนี้แต่ง ปืนลูกซองแบบไอ้นี่เลยใช่ไหมเนี่ย
มึงต้องเอารถไปอ่ะ
YouTube
แบบได้ทั้งใกล้ทั้งไกลอ่ะ ไกลนี่คือกลางๆนะ
เน้น damage อย่างเดียวเลย
คือแบบกลางๆอ่ะไม่ได้แบบไกลมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกมเขา อ้าวมันเป็นกัปตันไทยแล้วอ่ะ
อ้าวก็ <laughs> มัน bug
ก็ตอนแรกมันเป็นอาบังอ่ะ
เอ้ยแต่มันเป็นกับตันพายตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่มันหัวทิ่มดิน
เอาเหรอ
แล้ว
Gas is moving in.
เอาเหรออ๋อ
New safe zone located.
เออก็กูบอกอยู่ว่า
Be advised, the gas is merging. Prep for contact.
ตันพาย ขาอ่อน
อะไรใครพาไปทำกัปตัน ไพ่ไว้เกม
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
คนในกลุ่ม เล่นเก่งไงแป๊บเดียวผ่านเลยทีเดียว
เอาแล้ว มึงแจ้กูผ่าออกไปซื้อมึงเนี่ยนะ
เฮ้ยไม่ต้องออก
เอา พวกกูเก่งกว่าคนในกลุ่มที่มึงไปเล่นอีก
นี่ ไอ้เหี้ยกดเปิดไม่ได้อ๋อมันซื้อไม่ได้
เอาชิบหายแล้ว
ไอ้สัส
ไปทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
มันปรับตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอารถมาทางนี้รถมาทางนี้
เออมึงรอวงก่อน
จะเกิดก็อดเกิดวะ เออข้างหน้ามีคนนะมึงเห็นไหมน่ะ
ก็มา
โอ้ไม่ล้ม
ก่อแตก
ดิก็มาดิก็มาดิอู้อู้ ไปไปดันดัน
แม่งไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กแป๊บ
มึงดูการเล่นพี่เกมมึงดู
Gas is moving. The gas is merging.
มึงดูไว้
Expect contact.
มันเดี๋ยวไงมันก็มานี่มาแล้วไปนี่ดิ
อ้าวไปนู่นเหรอ
นั่นไงมึงไม่เห็นเลยเกม
ฉีกกันไว้อย่างเงี้ยดีแล้วมันจะ
ไหนวะ
นั่นน่ะขวามืออ่ะ
ได้ ขวามือบนล่าง
อ้าวไม่ใช่มันเป็นเงา
อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่มั่ว
โอ้ <laughs> ถ้ามันไม่มั่วมันจะไป
<laughs>
เป็นคนดูเหรอ
ไอ้สัตว์ กูขึ้นไปชาร์จเลยด้วย
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย น่าจะชาร์จไม่เต็ม
เออ แบตน่าจะเหลือน้อยจัด
ไอ้เหี้ยมันตามกูไอ้เกมช่วยกูด้วย โอ้โห
ไหนวะตัวเดิมปะตัวนั้นปะ
มันอยู่ใกล้ๆเลย <laughs> กูก็นึกว่ามันอยู่ไกลแม่ง
โอ้ยเยอะว่ะกูไปละ
เฮ้ยแต่ร้านค้าเปิดแล้วด้วยพี่เกม
อ้าว <laughs>
มึงลองดูดิ
ไอ้อยู่แถวร้านค้าแหละ โอ้เอามันเปลี่ยนไอ้นี่เหรอวะ
มาแล้วหลายตัวด้วยมีคนโดดร่มมาด้วยนะ โอ้ยยิงอย่างคม นั่นแหละ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้สองตัวเลยเกม
โอ้ยเหี้ยปัด <laughs> มาเหอะไอสัตว์กูยิงหมดอะ
ซ้ายขวาเลยนะเว้ย
เอ้ยกูลงไหนเนี่ย ลงโหลดเอาเลย
Friendly airstrike on the way.
Requesting close air. Target marked.
อุ้ย
เอาแล้ว
ล้มหนึ่ง
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
loadout อยู่ไหนอะ เอา
ล้มหนึ่งแล้วมนัสมาช่วยพี่เกมหน่อย
ไม่ไอ้เชี่ย loadout แม่ง bug
ไหนวะ
มันวิ่งออก
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ไปทางขวาทางรถบรรทุกอะหลังรถบรรทุกอะทางบ้านสีน้ำเงินอะ
กำลังไปช่วย ทางบ้านกูเหรอสีน้ำเงินเนี่ย
เออมันไปวิ่งไปทางนั้นแหละ
อ้าวชิบหายแล้ว กระสุนมี8 นัดอีกแล้วครับท่าน
มาเก็บดิมาเก็บศพเองเต็มเลยในของอ่ะ
จะรอดไปถึงไหมเนี่ย ไหนวะศพ
Custom weapon here.
ผมเก็บหน้ากากมาทำไมเยอะแยะวะงง ใครเข้ามาวะเมื่อกี้
พี่เกม
ว่า
เล่นด้วย
มึงลืมอะไรวะเนี่ย
เล่นด้วย
รอ
เค
มึงลืมอะไรวะเนี่ย
<laughs> ก็พยายามจะตามแอดเลยเกิน
ลืมกู
<laughs> มึงช่วยไปชุบไอ้พานหน่อยดิ
พาดอะไรไอ้พา
<laughs> พา
เออ เฮ้ย อ๋อไอสัตว์เสียบรรทัด ทำไมมีสายลงสายลุงด้วยวะ
ไปไหน
แต่ลุงมีตังค์อ่ะกระแสนะเปิดมาที
หรอ
เออมีปืนด้วยป่ะไม่รู้ป่ะ
ไม่เป็นไรเรารวยอยู่แล้ว
มีปืนด้วยมั้งปืนดีๆปืนแต่งห้า
เดี๋ยวนี้แม่งแจกตังค์เยอะใช่ไหม เอานั่นไงร้านค้า
โอ้ยเหี้ยหวดกันยับเลยวะ
กูว่าร้านค้ามึงไปกันไม่ได้หรอก เดี๋ยวกูรอ jailbreak เองก็ได้ไอ้เหี้ย
มันก็ไม่ต้องไปหรอกว่า เอ้ยไม่ jailbreak หรอก
Gas is inbound.
หรอ
Marking new safe zone.
Jailbreak น่าจะมาตอนคนน้อยๆป่ะ ตอนนี้มันก็น้อยอยู่นะ
mark ให้รู้ว่าร้านค้าระยะเท่าไหร่แล้ว ไม่ได้รีบนะ
Friendly loadout drop on the way.
กูไม่ได้ มาชุบ มาหาเกาะ
โอ้
โอ้โหเสียงปืนน่ะมึงเห็นไหมเนี่ยแล้วจะให้กูไปชุบอีกเหรอ มึงต้องเสียสละเพื่อทีมดิ เฮ้ยตรงนี้ไม่เคยมาเลยเนี่ย โอ้โหมีคนคุยแล้ว ใครจะเสี่ยงไป
ทำไมกูไม่ได้ยินวะ
ว่าข้างบน
นน
Bastards looted the whole lot.
แจ๋ว แจ๋ว mark ติดประตูมันขึ้นตึกไปแล้ว เดี๋ยวกู mark ให้
เห็นละ
อยู่ในตึกเนี้ย
ก่อแตกก่อแตก ก่อแตกตึกนั้นน่ะ บุกเลยไหมบุกเลยไหม
ใจเย็นใจเย็น
พร้อมแล้วกระสุน8 นัด
นี่เดี๋ยวมึงดูไอ้เกมเล่นนี่
Gas is inbound.
เกมวิ่งออกซ้ายไป
อุ้ยเฮียเห็นละ
เออมึงไปชุบเดี๋ยวกูคุ้มกันให้
ยังมันชุบไม่ได้มันมีตัวดักอยู่
เฮ้ยมีคนชุบมีคนชุบ ชุบแล้วนี่ เกมนี่แหละชุบ
บ้ามันเพิ่งจะมาเมื่อกี้
The fighting is over.
มันยิงกันอยู่เมื่อกี้มัน เติมมันเติม
Now it's a ghost town.
กูแหลกปิดแล้ว
ไม่แดก เฮ้ยเป็นพี่หนุ่มปะเนี่ย
ห่วยกูเกือบตายเฮีย มันมาหลังด้วยเกม
ออกนอกวงเหรอ
ไม่ใช่มัน
มันเข้าหลังไม่ได้มันต้องเข้าหน้า
มีคนยิงกู
เหรอ
มีโดนมาเอาโดนใครมาเอาโดน
ไหนกูเอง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  <laughs> เดี๋ยววะ
เฮ้ยมือโดนดิมือโดน <laughs> ชอบ
เดี๋ยววะมันเข้าไหนอ่ะ
ใครชักปืนอยู่บนหัวกูวะ
มันเข้าไม่ได้
มีคนชักปืนอยู่ในบ้านบนหัวกูวะ ไอ้แค่ลูกซองนี่ก็เล่นลำบากเหมือนกันเนี่ยระยะไกลๆเนี่ย
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย แม่งวางระเบิดไว้อยู่ในบ้าน
กูอยากได้เกาะว่ะ
เป้มึงมีเกาะไหมเนี่ยเอาเกาะไปดิเอาไปเอาไปเอาไปเกาะกูเนี่ย
โอ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ไม่ได้ชุบใช่ไหมเนี่ย
แม่งกระโดดมาจากข้างบน
25 remain. Solid work so far.
มีตัวอยู่ในบ้าน ทำไมระเบิดในบ้านมันเยอะจังวะ
ที่ชุบได้ปะวะ
เฮ้ยผมเชื่อใจยัง ไงมันต้องชุบได้
You've got gas moving in.
<laughs> เฮ้ยชุบได้ว่ะ
ยอด เชี่ยเกมแม่งตัวแบกนี่หว่า
ปัญหาคือกูจะลงไหน
Head to the safe zone now.
มึงไปลงในวงเลยปะ
ไปเลยไปเลย วิ่งวิ่งไปพร้อมกันดิ
เฮ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่ง
เป้มาทางนี้ดิ
รู้สึก เฮียมาพร้อมปืนสั้นครับท่าน
อยู่หลังรถบรรทุกอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโดนว่ะอือหืออือหือ โอ้โห ตายเลยกู
โอ้เฮียช่วยไม่ได้ว่ะ กูปืนสั้น
อ๋อแม่งวิ่งวิ่งไปตรงนี้
ถ้าเป็นปืนอื่นมันตายไปแล้ว โอ้โห เจอพอดี เฮ้ย ชิป
Gas is closing in.
วู้
Relocating the safe zone. 25 remain.
อ้าวตายแล้วเหรอ
ตาย แล้ว
The enemy took that one, but we will be back to finish the job.
9
Taking effective fire!
ไม่ได้เล่นเลยเฮีย
<laughs>
<laughs> ดูเพื่อนเล่นอย่างเดียวเลย โว้ย
เฮ้ยอย่างนี้แหละ มึงทำดีแล้ว
มันเป็นธรรมดา
มาเข้ามา
มึงโดน
ใช่ไหม